นับเป็นจุดเจ็บ หนึ่ง จุดนี่หนึ่ง จะบอกให้เลย หนึ่ง สอง สาม เอ้ย สอง ห้า เอาใหม่ก็ได้ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จั่งซี้ก็ได้นะ เอาใหม่นะ
ถ้าเขาปวดเอวร้าวลงขา ร้าวลงหัวเข่าเนี่ยล่ะ
คนละอันกัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาเข่าก่อน อันนี้กัน นี่ นี่เด้อ นี่จุดที่หนึ่งนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด วันนี้มันคู่กัน สองกับสาม สี่กับห้าคู่กัน หกกับเจ็ดคู่กัน นี่นับจั่งซี้เอา จุดเจ็บนะ บัดนี้หนึ่งเนี่ยมันสิมีกล้ามเนื้อเกี่ยวข้องกันจักมัดติ ที่หนึ่งเด้อ มันสิมีสี่มัด หนึ่งมีสี่มัด สี่มัด หนึ่งมันมีสี่มัด
อ๋อ จุดที่หนึ่งน่ะ มันเป็นกล้ามเนื้อสี่มัด จุดที่หนึ่งเนี่ย
เออ มายึดกันเนี่ย เห็นป่ะนี่
เออ
มีสี่มัด อ๋อ ก็คืออันนี้ นี่ สอง สาม สี่ นี่เห็นปะ
เออ เออ และวิ่งมาจุดที่หนึ่ง
เออ จุดที่หนึ่งมันจะจำง่าย บัดนี้เจ้าเจ็บหม่องใดให้เจ้าซี้เอา จุดนี้แม่นบ่ เจ้าก็เฮ็ดซี้เส้นนี้
อ๋อ
เข้าใจยัง
โอเค
สองกับสามติ เดี๋ยว อันนี้ สองกับสาม มีหยังแน่ แนวสองสามนี่ แนวขาในนี่ มีมัดเดียวนี่ มีมัดนี่ หนึ่งมัด
ข้างหลังบ่นี่น่ะ
ข้างๆ ข้างในนี่ ตัวนี้นี่ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ สอง สาม
ตัวนี้
สี่ ห้า มีจักอัน สี่ห้าก็มีอันเดียว เห็นปะ หนึ่งมัด
หนึ่งมัด ข้างหน้าเนาะ
เออ หกเจ็ดอ่ะ
ข้างหน้าตัวนี้เลยเนาะนี่
หกเจ็ด สองมัด ซ้อนกัน
อ๋อ หกเจ็ด
อันเนี้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวซ้ายขวา เนี่ย ซ้อนกัน แต่เวลาเขานวดก็นวดอันเดียวไปที่อันเดียวนี่แหละ เนี่ย ซ้ำเนี่ยมันก็มีซ้ำเนี่ยตัว เนี่ยหนึ่งมีสี่มัดนี่จำให้ได้นี่สี่มัดเนี่ย มันจากไสไปไสเจ้าหาเบิ่งเด้เจ้าหาเบิ่งเด้อันนี้บ่ต้องไปอิหยังกับมันดอกอันนี้ มันเอาไว้ยึดลูกกระบาซื่อๆนี่
อืม อืมอืม
มันอยู่ทางในพุ่น
อืม
มันอยู่ชั้นซ้อนกันชั้นที่สามพุ่น
อืม
จำนี่ให้ได้ก่อนนี่สี่มัดเนี่ยเจ้าสิจำง่าย
อืม
จำหน้าขาก่อนบัดนี้นี่จุดเจ็บทางหน้าเด้
อืม
หน้าขา เข่าด้านหน้า
อืม เข่าด้านหน้า
เข่าด้านหลังบัดนี้ นิ้วตีนเนาะ แม่โป้ง แม่โป้งเด้อนี่เด้อทางนี้เด้อ จั่งซี้แม่นบ่ จุดเจ็บมันมีหม้องใดติ หนึ่ง
อืม
หม้องนี้เลย
แม่น
หนึ่ง อันนี้มันสิเป็นหน้าแข้งแล้วมีอันเดียวนี่เจาะจำไว้ก่อนหนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ไอ้พวกกล้ามเนื้อที่มันไปยึดเนี่ยแถวๆนี้ก็ บางคนเด้อบางคนสิมีอยู่เนี่ย อันนี้หนึ่งเนาะ สอง
อืม
สาม สองสามคือหยังติ นี่เด้บางเทื่อมันสิมาหม้องนี้ เดี๋ยวนะ มันก็ยังบ่มีนะมีแต่ส่วนนี้ลงมาเลยนี่หนึ่งอะสองสามมันบ่ค่อยมีคนเป็นดอก บ่มียัง
เป็นคอยนี่เป็นอยู่
สองสามด้านหลังนี่นะ
อืม
หม้องใด
เนี่ยมองเนี่ย
ก็นี่เด้นี่หม้องจุดหนึ่งนี่นี่สี่มัดนี่เด้
เอาบ่ บ่
เออสี่มัดนี่เด้ ส่วนใหญ่อันหนึ่งนี่เป็นหลายสุด
เออ
มันหลายมัด
แม่น
เอาจำเฉพาะหัวเข่าก่อนเนี่ยจะมาทำความเข้าใจเด้อ หัวเข่าเนี่ย ด้าน หลัง จะจำกระดูกมันจุดยึดหม้องใดกับกระดูก ส่วนปลายทางหนึ่งยึดกับหม้องใดกับหม้องใดจำไว้ บัดนี้เราแก้เข่าก็สิเข้าแก้ได้อันนี้ นี่ง่ายๆเองเห็นบ่
อืม
บัดนี้มันสิมีส่วนกล้ามเนื้อ ข้างในขาอ่อน ก็คือพวกนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันนี่ พวกนี้เนี่ยพวกเนี้ย เดี๋ยวนะ
อ๋อ
เอานี้ออก มันสิเป็นกล้ามเนื้อ ส่วนข้างในนี่ มันก็สิมีชุดในเนี่ย
เวลาเฮาขึ้นเหยียบข้างในน่ะเนาะ
เออ เนี่ยมันสิ ที่ว่าเป็นแข็งๆ เป็นคู่ๆ ขึ้นมาก็ซุมนี่รวมกัน โดยที่ว่าซุมเนี่ย ตัวเนี่ยตัวใหญ่สุด นี่ มันเอาไว้ให้อีกตัวนี้ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม นี่สามมัดนี่มายึดกันเนี่ย แม่นบ่ อ๋อ บ่แม่น มันตีคู่กันมา
แม่น
มันสิมายึดจากเนิน ข้างอันนี้ ข้างหยัง
เออ เวลาเส้นมันเห่าพวกนี้เนี่ยเฮ็ดจั่งใด เฮาก็นวดเลยบ่
เข้าหม่องนี้บ่ มันตึงมาจากอันนี้ มันตึงมาจากอันนี้คือกันเออ
บ่ เฮาก็ แต่ว่าบางเทื่อเหยียบนี่บ่
แต่ว่ามันเป็นพังผืด เฮาก็ขึงออกให้เขา อ๋อ ยู้ออกให้เขาแน่นะ
อ๋อ
เจ้าจำนี่ให้ได้ก่อน แล้วมาจำอันนี้ จั่งมาจำข้างในนี่ มันสิมีอันใดแน่ติ อันนี้อันหนึ่งเนี่ย อันนี้อันหนึ่ง หนึ่งเด้อ ตัวนี้เด้อ ตัวใหญ่อะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่เอาออกก่อน อันนี้มาจากเข่า มันก็สิมีส่ำนี้ปะ แล้วข้างทางนอก ข้างๆ ทางนอก มันสิมีอยู่สามมัด สิมีอยู่สามมัดทางนอก ก็คือตัวใดที่ นี่ตัวนี้ตัวหนึ่งนี่ ตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวหนึ่ง สิมายึดตรงนี้ เนี่ยยึดตรงนี้ นี่ตัวหนึ่ง
เออ มันมานี่ แล้วก็ลงมานี่แม่นบ่
บ่ บ่ ลงมานี่มันสิเป็นตัวนี้แล้วนี่ พวกนี้แล้ว
เอาบ่
เออ พวกนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน เจ้าจำนี่ให้ได้ก่อนนี่ ว่าต้องจำก็คือว่าต้องจำให้ได้เลยว่า จำอยู่ในหัว สมมติเข้ามาเขาบอก ข้อยเจ็บหม่องนี้ ข้อยเจ็บหม่องนี้ ส่วนใหญ่เขาเจ็บหม่องนี้ บางคนคือเจ้า เจ็บหม่องนี้แม่นบ่ เออ มันคนละอันกันแต่หม่องนี้นะ พอเจ็บหม่องนี้ฮู้เลย เส้นตัวนี้ตึง เจ็บหม่องนี้ เส้นตัวนี้ตึง เจ็บหม่องนี้ ตัวนี้ตึง หม่องนี้มันสิมีสี่เส้น เห็นบ่ เส้นน้อยๆ ตัวนี้ เส้นเข้าง่ามขา แล้วไปทางหลังอีกสองเส้น